สวัสดีครับ นี่เป็นกิจกรรมปล้นรถขนเงินนะครับ ของเซิฟ CLASSY CITY เอ้ยเนี่ยขอดูบ้างดิขอดู YouTube เองบ้างดิ ขอดูของเองบ้างดิส่งมาให้พี่เองดิ
ไม่ให้ดูไม่ให้ดู
รวมนะครับทุกคน
พูดคุยประชาชน
ใช่เหรอ
ไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวเข้าไปย้อนดู
พี่ยี พี่ยี ว่า
แล้วสรุปไปไหนมา
รวมหน้ารถขนเงินครับรวม
คิดถึงนะ
อะไร
ไม่ได้คุยด้วย
อะไร
ไม่ได้คุยกับคนนี้
อะไร
ไม่ได้คุยกับคาร์เมล
เขาเป็นใคร
ฮะ ไปไหนมา
จะหายใจครอบ
ดูเหรอ
นึกว่าตมไปแล้ว
ไม่
แต่ยิ้มทำไม
สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นงานแรก ของการ ชิง รถอะไรนะครับที่เราคิดขึ้นมานะก็เลยว่า จะให้ชิงรถอะไรกันครับ
เขามีกิจกรรมการ
รวมหน้ารถครับฮัลโหลลงรถแล้วรวมหน้ารถครับลงรถแล้วรวมหน้ารถ
เหรอ มีรถไปชนกับเขาเหรอ
ใช่ไม่สภาขับรถตำรวจไม่รู้ว่าต้องถามนายก
ชิงได้ปะ
ครับไม่ได้อยู่พี่ชันครับ
พี่ชายผมไปด้วยพี่สุดม่วง
ครับ
ลุง
ไปหน้า
มีกล่องซ่อมไหม
ไม่
มีครับ
โอ้โหบัวมีกล่องซ่อมไหม
หมดแถวตรง
อยากอยู่ TikTok ของนายกครับ
ครับรอนครับว่าไง ตำรวจก็เล่นได้กับปกติแล้วมีแค่หมอที่เล่นไม่ได้ครับเพราะ
แล้วหมอออกเวรได้วะหรือหมอต้องไปเข้าเวร
ปางผม
หมอต้องมีครับหมอต้องมีครับหมอต้องมีครับ
หมอปักออกเวรเล่นได้ปะ
ถ้าเกิดหมอพยายามไปช่วยดีกว่าครับเพราะว่าชุบได้ไม่ทันนะ
ครับสั่งมาเลยครับได้ครับได้ครับ
ครับสุดละ
มาแล้วอยู่
พี่
ว่าไงครับไง
ฮัลโหลครับ หน้ากระดานเรียงหนึ่งครับเห็นมือไหมหน้ากระดานเรียงหนึ่ง
เดี๋ยว
เห็นมือไหม
ไม่ตอนนี้ไม่ได้ให้จอดรถไว้ตอนนี้ให้รวมคนหน้านี่ก่อนหน้ารถก่อน
โอเค
มาหน้ารถก่อนเลยครับหน้ารถก่อนอธิบายครั้งเดียว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทุกคนฟังนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคนด้วยฮะ
ได้ยินค่ะได้ยิน
โอเค
ครับผมลุงจอนนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะรอคนเขามาลงมาก่อน
ผมนี้ครับ
ลงรถมาเลยครับลงรถมาเลย
ลุงก็หวัดดีดิลุงก็หวัดดีดิ
นิวยอร์กลงมาให้หมดรวมให้หมดเดือ
สภาโชว์
ใครไม่ลงมาจะโดนยิง
ฝั่งนู้นนะหมอไม่หมอเอาหมอเขาได้รู้แล้วไม่เป็นไรโอเคฮัลโหลทีมเนี้ยรวมมาหน่อยรวมมาหน่อยมาเร็ว
สวัสดีครับผมวูดดี้แบ็คเดวิลครับ
สวัสดีครับผมโนบีแบ็คเดวิลครับ
อะไรอะข้างล่างข้างล่างทำไมต้องเก๊กเสียง boxing ด้วยบ็อกบ็อกเหรอบ็อกเซอร์
สวัสดีครับผมแบ็คเดวิลนะครับ
รับไม่ได้หรอบ็อกเซอร์
สวัสดี
อะไรละละยุงอะไรอ่ะเฮ้ยแล้วไอ้นายกก็เป็นไรมากเปล่า
สวัสดีครับผมไอ้ไก่ฮิโรชิครับ
เฮ้ยไก่ฮิโรชิอะไรเฮ้ย มารวมหมดแล้วใช่ปะมาผมจะอธิบายครั้งเดียวเลยครับฟังกัน คือ อันเนี้ยรถคันนี้จะเป็นเหมือนรถอะไรมันเป็นรถขนเงิน คือทุกคนมันจะมี สองคนเนี้ยเขาจะขึ้นรถไปตอนเขาขึ้นรถไปตอนแรก คือทุกคนอ่ะ สามารถชนฆ่าได้หมดเลย
เสียงใคร
ฆ่าหัวฟ้าฟ้านี่หรอ
ไม่ฆ่าทุกคนนะฆ่ากันได้หมดทุกคนนะแบบ
ฆ่าหัวฟ้าเนี่ย
ฆ่าและฆ่าคนขี่รถ
เอาง่ายๆครับรถพังแล้วคุณต้องลงมาบัมอ่ะพอบัมเสร็จปุ๊บแล้วคุณก็ซ่อมรถตัวเองซ่อมรถอะไรด้วยคือ ตรงจุดหมายอ่ะมันจะมีผมอยู่ จุดหมายผมจะบอกจุดหมายว่าอยู่ตรงไหนคุณแค่ใครอ่ะทีมไหนอ่ะอยู่บนรถแล้วไปถึงผมอ่ะตอนถึงหน้าผมอ่ะ ใครอยู่บนรถอ่ะทีมไหนอยู่บนรถก็จะได้ของในนั้นไปเลย
รถอันนี้
เข้าใจปะ
กันเนียชัวร์
ชน ชนเอาชน ชนปุ๊บพอเวลาลงมาต่อยก็ลงมาต่อยด้วยนะครับชนพังก็ต้องลงมาเลยนะครับ หรือไม่พังก็สามารถลงมาต่อยได้ครับ
ไอ้ซูด
เต็มกราฟครับ
แล้วเราก็ชิง
ไอ้ซูด
กับสภานี่หรอ
เราต้องไปยืนบนรถว่ะ
ไม่ตำรวจเล่นด้วยเหรอ
ใช่ตำรวจก็ต้องอยู่กับเรา
โอ้โหตำรวจต้องอยู่กับสภา
ทำให้สภาตายแล้วเราก็
คือเข้าใจป่ะว่ามันจะไม่สภาเนี้ยคือไม่ใช่แก๊งเลยเว้ยไม่เกี่ยวเลยสภาก็เหมือนคนธรรมดาเลย
ใช่
ตอนนี้มีแค่แก๊งทุกคนที่เขาแย่งกัน
ตำรวจห้ามใช้ taser นะครับ
ตำรวจห้ามใช้ taser ถูกต้องตำรวจ
ห้ามใช้กระบองด้วยนะ
ใช่ครับใช้อาวุธแต่ตัวของตัวเอง
ใช่
คือตอนนี้ก็คือไม่มีหน้าที่แค่ตอนนี้มีหน้าที่แค่ชนกันตีกันไล่หวดไล่อะไรเพื่อใครก็ได้ให้แบบเพจขึ้นไปอยู่บนรถเนี่ยแล้วก็ขับหนีออกไปให้ถึงจุดหมายได้เร็วที่สุดใครถึงก่อนก็จะได้ไปเลยอะไรเงี้ย โอเคทุกคนพร้อมยังครับ
รถ bucket ด้วย bucket อะถ้าทำไม่ไหวรถ bucket อะ
ตำรวจหญิง
แล้วก็ซ่อมรถอ่ะซ่อมรถไหนก็ซ่อมได้นะอย่าไอ้นั่นกันนะอย่าแบบมัวแต่รอซ่อมนะซ่อมเจอซ่อมได้นะ
เฮ้ย
ไม่ครับมันเด็ดเฉย
พร้อมยังครับ
เก่งสภาขอกำลังใจเก่ง
หนุ่มขับรถเลย
เฮ้ยขอตำรวจหญิงอะไร
หนุ่มคนขับรถหนุ่มคนขับรถหนุ่มคนขับรถ
เดี๋ยวเป็นคนนั่ง
เปาขับนั่งโอเค
โอเคบอสโหล
ขอกำลังใจ
พอรถพังสเปาต้องลงนะ รถในหนุ่มจริงๆหนุ่มน่าจะเอารถอีกคันไปเว้ยคอยรับเปาเวลาถ้าเปาหล่นรถอะพอเราคนอื่นเขาแย่งกันแล้วอะ โอเค
ลงมือกับสภาพี่
ไอ้เปา ให้พี่เอามอเตอร์ไซค์ไปรับเปล่า
ไปเลยเหรอ
ภาพ
ฮะ
จะเอาตัวแรงผมไปเหรอ
คืออะไรครับผม ฟังไม่รู้เรื่องเลยอะ
เขาบอกว่าเล่นตอนนี้ทันไหมยังไม่ได้เริ่มเลยครับ
ตอนนี้ทัน
นายกเป้าหมายอยู่ไหนเป้าหมายอยู่ไหน
แป๊บนึงนะครับป้าฟังผมนะฟังผมก่อนทุกคนเลย เดี๋ยวผมจะไปยืน เดี๋ยวผมจะไปยืนอยู่ตรง
ถอยนะครับถอยให้หน่อยถอยให้หน่อย
ครับ
ไม่คันนี้คันชมพูน่ะ เดินหน้าก็ได้ถอยให้หน่อย ยูกิ ใครอยู่รถวะ ว่า
พี่ก็ไปกับ ผู้หญิงอ่ะ ตำรวจหญิง
เก่งไปกับหญิงเปล่า
ไม่ ตำรวจหญิงนู่นอ่ะเอาไป
อ๋อเออว่ะ
ไม่เดี๋ยวผมก็ไปกับพี่เก่งให้ผมตกรถอ่ะ
เฮ้ย ดูแล้วจะไปไง โยโย่ เอ้าแล้วเป็นไร ไม่มี ไม่มีเลยสักอย่าง
สภา ขาย EG ต่อ
อีจีคืออะไรวะ
รถ EG อ่ะเออ EG
ไม่เอาอะขับ FD สีแดง
คันแรกของประเทศเลยนะ
ก็เท่พอแล้ว
คันแรกของประเทศเลยนะ
รอก่อนนะแป๊บนึงเก็บรถก่อนไปรับตรงนู้นดิไปรับตรงเก็บรถแล้วนั่นนะที่รถขนเงินออกไปแล้ว
โอ้โหตำรวจเลย
อ้าว หญิงไปไหนวะ หญิงไปไหนอะ โอ้โห ไปที่ไหนวะเนี่ย
ได้แล้วครับเขามาจีบครับเราผมเล่นอันนี้ครับผมเล่น safe ก่อนแล้วก็บุกทีหลังครับ ได้หน้าแล้ว
ครับป้า ไปครับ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 ไปนี่ ไปเลยไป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 
อ๋อ
ไม่เอาไม่คือ สวัสดีครับสวัสดีคนดูครับ นี่เรามาเล่นกิจกรรมนะครับโอ้ย รถไปไหนอะตามดิช่วงมาตีกัน
เขา
เออรถพังก็ลงรถพังก็ลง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  ลงรถซ่อมรถตัวเองให้เรียบร้อยสภาไม่ต้องซ่อมไม่ได้ให้คนมาซ่อม
โอ้โหพี่เก่งบวกเลยพี่เก่ง
ว่า คือ ยิงเลยใช่ใช่ชนเลยชนเลยอะไรเรียบร้อยเลยตำรวจก็เล่นได้ เลือดดักโซ่แหวมือไหวพี่แล้วพี่
ผมกดผิดครับ แย่ยาวเกินคุยโทรศัพท์กดผิด ส่งแล้วนะครับ ผมรู้ตำรวจแหลกเกิน โอ้ ของพระคนตำรวจ
ตำรวจขอกล่องซ่อมอันดิกล่องซ่อมของอันดิยิงก่อน ไม่ได้เตรียมพร้อมมาตอนแรกกะไม่เล่นกะเป็นหมอเขานำเขาก่อน
GDP
ไอโอมไอโอมไม่ได้โอมโอม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่โทษโทษโทษ
เดี๋ยว